สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจตาคุ กับ EP สุดท้ายของโปรเจกต์ชิโนบิเดอะ movie เย้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ถ้าใครที่ได้ดูอยู่ตอนนี้และคนที่กำลังจะดูอยู่ต่อไป ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้ว ผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนจริงๆ ไม่ว่า จะมีใครจะดูหรือไม่ดูแต่ผมก็ต้องทำโปรเจกต์นี้ให้สิ้นสุดอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปขอบคุณต่อในช่วงท้ายคลิปแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับไป
โบรูโตะนารูโตะเดอะ movie ตำนานใหม่สายฟ้าสลาตัน
ในที่สุดนะครับความฝันของนารูโตะก็เป็นจริงครับ เขาได้กลายเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 7 ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นความฝันที่เขารอคอยมานาน แต่ว่าเพราะความฝันนี้เป็นจริงนั้นทำให้เรียกได้ว่าเหมือน เขาเนี่ยจะไม่ค่อยจะสนใจครอบครัวเท่าไหร่ครับทำให้เรียกได้ว่ามีปากเสียงกับลูกที่ชื่อโบรูโตะเป็นอย่างมากครับ ซึ่งนารูโตะเนี่ยเขาได้มีลูก2คนนะครับ อีกคนหนึ่งชื่อว่าฮิมาวาริครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าโบรูโตะเนี่ยเกิดมาก็คล้ายๆพ่อเลยนะครับ ซึ่งก็มีความกวนความอะไรเนี่ยเหมือนจะถอดแบบกันมาเลยความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าโบรูโตะเนี่ยก็เขาคิดที่จะแบบว่า คือเขาโกรธพ่อแหละครับเรียกง่ายๆภาคนี้คือ นารูโตะกับโบรูโตะนี่มีปากเสียงกันว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยใส่ใจเหมือนแต่ก่อนแล้ว พอเป็นโฮคังเงะนี่ก็เหมือนกับว่าทิ้งครอบครัวไปเลยทำให้โบรูโตะนี่โกรธมาก โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของน้องสาวด้วย แถมภาคนี้เนี่ยยังจะมีการโชว์ เทคโนโลยีของยุคสมัยของโบรูโตะด้วยครับเป็นเครื่อง ที่ช่วยทำให้นินจาเนี่ยใช้คาถาต่างๆได้ง่ายมากขึ้นครับ ซึ่งความแค้นของนารูโตะเอ้ยโทษ Boruto พอดีพลาดนารูโตะมาดาโทษทีทุกคน คือโบรูโตะเนี่ยเขาต้องการที่จะโค่นล้มพ่อของเขาไงเขาก็เลยไปฝึกกับซาสึเกะซึ่งเขาก็ได้ทำกระสุนกงจักรขึ้นมาครับ แต่กระสุนกงจักรเนี่ยมันช่างเล็กซะเหลือเกินแต่ผมบอกเลยว่าเป็นกระสุนกงจักรที่โหดใช่เล่นนะครับ ผมบอกเลยในภาคนี้เนี่ย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าโบรูโตะเนี่ยก็เหมือนจะเอ้ยทำไมเราทำไม่ได้แล้วก็ถอดใจแต่ที่จริงเนี่ยผมบอกเลยว่าเอ้ยไม่เล่าแล้วกัน เอาเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาสอบจูนินเหมือนกับพ่อของเขาครับ ซึ่งนี่เขาการสอบจูนินก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โอ้โห ซึ่งเรียกได้ว่าโบรูโตะเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอมีฝีมือพอควรเลยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะชนะหรือเปล่าแต่ทันใดนั้นครับกลับมีคนมาขัดขวางการสอบจูนินครับโอ้โหซึ่งนี่ก็คือตัวร้ายครับซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนของตระกูลโอซุซุกิโอ้โหซึ่งบอกได้เลยว่าโอซุซุกิอีกแล้วเนี่ยทำไมตระกูลนี้เนี่ยมันอยู่คงกระพันจริงๆเลยผมรู้สึกว่าในซีรีส์เนี่ยก็มีการพูดถึงอีกนะโอ้โหเป็นตระกูลที่เรียกได้ว่าอยู่นานขายตระกูลนี้อย่างเดียวเลยมั้งเนี่ยเอาเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่านารูโตะของเราเนี่ยได้ใช้พลังของเขากับคุโรมะเนี่ยครับร่วมกันปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ครับซึ่งทำให้ต้องแลกมากับการที่เขาเนี่ยถูกลักพาตัวไปครับส่วนโบรูโตะเนี่ยก็ได้แต่มองดูแผ่นหลังของพ่อ ที่เขาเนี่ยเกลียดมาตลอดเลยโอ้โหเป็นยังไงต่อไปช่วงคาถาสุดโหด หนึ่งก็คือคาถาประสานกันระหว่างนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะนั่นเองครับผม แล้วก็มีคาถากระสุนวงจักรล่องหนของโบรูโตะนั่นเองครับผมแล้วก็กระสุนวงจักรของนารูโตะและโบรูโตะรวมกันสุดยอดหลังจากนั้นนี่ก็เรียกได้ว่าโบรูโตะเนี่ยก็เหมือนจะรู้สึกว่าจะต้องแก้ไขกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปครับก็เลยคิดจะไปช่วย พ่อของเขาพร้อมกับซาสึเกะแล้วก็พวก5คาเงะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาเนี่ยเริ่มจะเหมือนแล้วครับโอ้โหนี่มันเหมือนพ่อมันเลยว่าโอ้ยสุดยอดทำให้เรียกได้ว่าแม่ของเขาหรือฮินาตะเนี่ยก็รู้สึกว่าคล้ายกันมากเลยแต่ผมจะบอกให้นะถึงจะมีความคล้ายแต่ว่าก็ไม่ได้คล้ายเต็มร้อยนะครับผมบอกเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะไปช่วยพ่อแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบทไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้ผมพากย์มั่วเองหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้แล้วก็เรียกได้ว่ามั่วซั่วตัวเหลกันพอควรเลยครับเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดพอสมควรเลยถือว่าก็ใช้ได้ก็แต่ว่าผมถือว่าภาคนี้การต่อสู้มันเอามายัดช่วงท้ายก็จริงแต่ก็น้อยนะผมว่าซึ่งก็เนี่ยก็มีการโชว์โหดของระหว่างคู่หู2คนนี้ครับ นารูโตะแล้วก็ซาสึเกะโอ้โหซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่เร็วเร็วอีกแล้วเรียกได้ว่าเอาจริงๆเนี่ยแทบจะมองตามไม่ทันเลยทีเดียวโอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆเลยแล้วก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวร้ายเนี่ยก็ถึงขั้นกระเด็นครับเพราะว่า2คนนี้ถ้าจับมือกันแล้วก็โอ้โหมีพลังแข็งแกร่งมากครับนี่ใช้คาถาผสานกันไปครับผสานกันมาเรียกว่าสุดยอดกันเลยโอ้โห ปกติเนี่ยก้าวหางก็เก่งอยู่แล้วนะพอประสานกับซูซาโนะโออันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะน่าจะชื่อประมาณนี้แล้วมั้งก็ยิ่งแข็งแกร่งรวมถึงคาถาของโบรูโตะที่มีการพัฒนากระสุนวงจักรให้มันสามารถล่องหนได้บอกเลยว่าตัวร้ายเนี่ยมันถึงขั้นเหวอเลยนะครับว่าเอ้ยฉันโดนอะไรไปได้ยังไงเนี่ยมันหายไปเอ้ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่านารูโตะได้แบ่งพลังหรือว่าจักระของตัวเองให้กับโบรูโตะครับทำให้กำเนิดพลัง ที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากยิ่งขึ้นของกระสุนวงจักรครับแล้วก็มีการ flashback ของสิ่งต่างๆที่แบบว่าเป็นอดีต กว่าจะมาเป็นท่านี้ได้เนี่ยโอ้โหต้องผ่านอะไรมาต่อนักสตั๊ก ซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหไอตัวร้ายเอ้ยมึงอย่าอยู่เลยต้องโดนแล้วกระสุนวงจักรอันนี้เอาไปกินอย่าตู ม เรียกได้ว่าโอ้โหผมบอกเลยว่า เป็นการปะทะกันโหกระสุนวงจักรที่รุนแรงมากซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหถึงกับเสื้อไหม้ขาดกันเลยทีเดียวแต่ว่าผมบอกเลยว่าโบรูโตะเนี่ยเขาก็โหดพอควรเลยนะแล้วก็ดันกระสุนวงจักรอัดเข้าไปในกระสุนวงจักรของแท้ต้องแบบนี้โอ้ เรียกได้ว่าโอ้โหรุนแรงกระจัดกระจายลอยไปบนโอ้โห เหนือน่านฟ้าอันนี้ผมไม่รู้ว่าอวกาศหรือเปล่าแต่ว่าแม่งเวอร์โหดขนาดนี้เลยวะโอ้โหใหญ่มากแล้วก็ โบรูโตะเนี่ยก็มายืนเท่ๆโชว์ว่าโอ้โหเขาเนี่ยจะเหนือกว่าพ่อเลยไหมนะก็ต้องไปลุ้นชมในซีรีส์กันจบแบบนี้ดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาคสุดท้ายแล้วก็ EP สุดท้ายของชินโนบิ The Movie ก็เหมือนเช่นเคยนะผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆใครที่กดไลค์กด Subscribe เนี่ยผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ผมก็เปิดเทอมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกัน
だって今だって遠く向こう走る影、僕だってただ。